สงฆ์ก็มาชุมนุมสวดกันแล้วญาติโยมก็จะมากันมากมายในลานบุญวัดท่าการ้องเนี่ย นะครับสายสิญจน์นี่ก็อยู่ในพิธีด้วยลูกนะลูกไม่ได้มาวันนั้นมาวันนี้นะมาทำบุญแล้วก็มารับกันไปคนละเส้นคนละสีก็ขอให้โชคดีร่ำรวยกันทุกคนนะครับ
ก่อนได้นะคะ กองละหนึ่งร้อยบาทเขียนชื่อนามสกุลตรงนี้ รับนะคะ รับขุนแผนหลวงพ่อยิ้มนะคะคุณพี่แวะมาทำบุญกันก่อนนะคะ
บุญไม่มีขายโยมเราต้องสร้างกันเอง อนุโมทนาสาธุในกุศลแรงศรัทธาของท่านผู้ใจบุญเขาสารก็มีนะเธอ พระไปเลยร้อยลูกเลย เนี่ยสแกนได้ นี่นแหละสแกนได้เลยเขียนเลยนะเขียนระบุนะพี่สาว ได้หนู เอาไปแทนใส่ตู้ลูก อ้าวหนู แต่ของพี่เดี๋ยวพ่อตั้งใจ สาธุนะเขียนเลยจ้ะแม่จ๋า กระตอนุโมทนาบุญกับท่านผู้ใจบุญใจพระ ใจงามเออเนี่ยเอาเขียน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 ตรงนี้ไอ้หนูเขียนให้จบ เออไอ้หนูล่างเอาเขียน อนุโมทนาสาธุ กับสาธุชนคนใจพระที่ไปกราบไปขอพรหลวงพ่อยิ้มกันแล้วก็มาทำบุญด้วยข้าวด้วยน้ำเพราะพระภิกษุสงฆ์ท่านจะสอบ วันที่ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้าเนี่ย ก็เป็นบุญเป็นกุศลเนี่ยกันจากกับบรรดาท่านผู้ใจบุญใจพระ หรือว่าจะไปถวายสังฆทานก็ได้นะโยมนะสังฆทานก็บวชน้ำเพียงแต่เราบูชาจะได้นำชุดสังฆทานเพื่อไปสะดอกเคราะห์เข้าไป
ค่าน้ำค่าไฟเรียนเชิญด้านนี้นะครับ
หลังนั้นไม่ได้ท่าน
ขอเชิญทำบุญช่วยค่าน้ำค่าไฟให้กับทางวัดด้วยนะครับ
ผู้ใจบุญก็คือให้โยมแต่ ในวันที่เราเป็นแม่เป็น
ไม่ต้องถอดรองเท้าก็ได้เดินไปเลย
ได้เลยแต่ผู้ใจบุญ ผู้ทานนั้นใดคือเราทำนั้นใด
ห้องน้ำห้องสุขาเรียนเชิญด้านนี้นะคะ กรุณาถอดรองเท้าด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ ขอเชิญทำบุญห้องน้ำห้องสุขาให้กับทางวัดด้วย